วันนี้จะเข้ามาพูดถึงในเรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวกับพญานาค ซึ่งในโบราณกาลนั้นเชื่อว่ามีอยู่จริงและเกี่ยวพันกับในเรื่องของพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบันหลายคนก็ยังกราบขอพรขอโชคขอลาภซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะขอสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้แอดมินจะเข้ามาพูดถึงในเรื่องของนาคหรือพญานาคที่จัดว่าเป็นสัตว์หิมพานต์กึ่งเทพกึ่งสัตว์มีพละกำลังและมีอิทธิฤทธิ์มากมายมีลักษณะคล้ายงูใหญ่และมีหงอนดวงตาสีแดงเกล็ดมีหลายสีแล้วแต่ว่าเป็นนาคตระกูลไหนนาคโดยทั่วไปนั้นจะมีเศียรเดียวและหลายเศียรก็ได้ซึ่งก็แล้วแต่มีบารมีและอิทธิฤทธิ์สูงเพียงใดยกเว้นแต่นาคอนันตนาคราชเจ้าแห่งพญานาคทั้งปวงซึ่งสามารถแผ่เศียรได้มากไม่จำกัดจำนวนนอกจากนี้แล้วนาคยังมีสภาวะเป็นทิพย์คือสามารถจำแลงแปลงกายเป็นคนได้ตามใจที่ปรารถนามีอิทธิฤทธิ์ในการบันดาลให้เกิดฝนและมักมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะคะ พญานาคนั้นเป็นเจ้าแห่งงูแต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้จึงกระนั้นก็จัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาพญานาคมีที่อยู่อาศัยในแม่น้ำหนองคลองบึงแม้ในสวรรค์พญานาคแม้จะเป็นเทพแห่งอสรพิษแต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้จึงจัดให้อยู่ในฝ่ายสุคติภูมิพำนักได้สูงสุดเพียงสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาซึ่งถือว่าเป็นสวรรค์ชั้นต้นโดยปัจจุบันท้าววิรูปักโขนาคราชนั้นเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ประจำอยู่ทางทิศตะวันตกก็ประทับอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ด้วย ในตำนานนั้นนาคมีอยู่หลายตระกูลก็จริงแต่มีเพียงสี่ตระกูลเท่านั้นมักถูกกล่าวขานหนึ่งตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลนี้มีผิวกายหรือว่าเกล็ดเป็นสีทองงดงามมากเป็นนาคชั้นสูงสุดถือกำเนิดแบบโอปาติกะคือเกิดขึ้นเองและโตเลยมากด้วยอิทธิฤทธิ์บุญบารมีมักถูกจัดอยู่ในชั้นเทพพำนักอาศัยอยู่ในทิพวิมานอีกทั้งยังเป็นชนชั้นปกครองที่คอยปกครองนาคทั้งหลายอีกด้วยและไม่เกรงกลัวแม้กระทั่งมนต์สะกดอลัมพายของพญาครุฑตระกูลวิรูปักษ์พญานาคที่รู้จักกันดีก็ได้แก่สุวรรณนาคราชพญามุจรินนาคราชเป็นต้น พญานาคตระกูลที่สองได้แก่เอราปถะเป็นพญานาคตระกูลที่มีผิวกายหรือว่าเกล็ดเป็นสีเขียวถือเป็นพญานาคชั้นสูงมักจะถือกำเนิดแบบโอปาติกะกำเนิดขึ้นเองหรือแบบอัณฑชะคือกำเนิดจากฟองไข่ มีขนาดใหญ่โตใกล้เคียงกับพญานาคตระกูลสีทอง อาศัยอยู่ในเมืองบาดาลไม่ลึกมาก เป็นตระกูลที่พบได้มากที่สุดและใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด ชอบขึ้นมาเที่ยวบนโลกมนุษย์จนเกิดเป็นตำนานรักมากมาย ระหว่างนาคกับมนุษย์ และหากบำเพ็ญเพียรบารมีจนแกร่งกล้าแล้วก็สามารถแผ่เศียรได้ถึง9เศียรได้เช่นกัน ก็สามารถขึ้นเป็นพญานาคชั้นปกครองได้ เช่น พญานาคในตระกูลนี้ที่รู้จักกันดีก็คือพญาศรีสุทโธนคราชและแห่งเวียงนาคินคำชะโนดเป็นต้น พญานาคตระกูลที่3ได้แก่ตระกูลฉัพยาปุตตะ เป็นพญานาคตระกูลที่มีผิวกายหรือเกล็ดเป็นสีรุ้งส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบชลาพุชะ คือกำเนิดจากครั้นอาศัยอยู่ในนครบาดาลหรือป่าลึกเป็นพญานาคที่มีความงดงามมาก เพราะมีเกล็ดเหลี่ยมหลากสีสวยเหมือนสีรุ้งมีอิทธิฤทธิ์มากมักพบได้ยาก เพราะมักอาศัยอยู่ที่ลึกลับ พญานาคในตระกูลที่4ได้แก่ตระกูลกันหาโคตมะ เป็นพญานาคตระกูลที่มีผิวกายหรือเกล็ดเป็นสีดำนินการส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบสังเสชะ คือเกิดจากเหงื่อใครและสิ่งหมักหมมต่างๆ หรือแบบอัณฑชะ คือเกิดจากไข่มักมีร่างกายกำยำบึกบึนแม้ไม่ถือว่าเป็นนาคชั้นสูง แต่ก็มีอำนาจและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่แพ้ตระกูลอื่นๆเลยเพราะชอบอาศัยอยู่ในท้องน้ำลึกและที่เร้นลับมักมีหน้าที่ในการเฝ้าสมบัติของเมืองบาดาลและแม้จะเกิดในตระกูลที่ต่ำกว่าตระกูลอื่นๆก็ตามแต่หากมันบำเพ็ญเพียรจนมากญาณบารมีแล้วก็สามารถเป็นพญานาคชั้นปกครองได้เช่นกันสำหรับพญานาคในตระกูลนี้ที่รู้จักกันดีก็คือองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชเป็นกษัตริย์นาคราชยอดนักรบแห่งเมืองบาดาล พญานาคหรือนาคราชก็คือนาคราชที่เป็นใหญ่กว่านาคราชทั้งปวงมีพญานาคอยู่9พระองค์ที่คอยปกครองเหล่านาคทั้งหลายและเป็นกษัตริย์นาคาธิบดีมีทั้งหมด9พระองค์ด้วยกัน1พญาอนันตนาคราชซึ่งเป็นนาคราชที่เป็นใหญ่เหนือพญานาคทั้งปวงเป็นพญานาคผู้ทรงมากด้วยอำนาจบารมีและมีอิทธิฤทธิ์เหนือพญานาคใดๆถือว่าเป็นผู้ปกครองพญานาคทั้งหมดในพิภพนี้ พระองค์เป็นพญานาคพาหนะคู่บารมีขององค์พระนารายณ์มหาเทพเกิดมาก่อนสิ่งมีชีวิตทั้งปวงและปกติจะขดตัวเป็นบัลลังก์ที่ประทับของพระนารายณ์อยู่กลางเกษียรสมุทรซึ่งเป็นที่มาของพระนารายณ์บรรทมสินธุ์มีพระนามเดิมว่าพระเสสนาคราชเป็นพระโอรสของพระฤาษีกัสยปะและนางกัตถรุคำว่าอนันตะนั้นแปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดนั่นหมายถึงทรงมีพระวรกายยาวมากจนสามารถพันรอบโลกได้เลยพระวรกายนั้นใหญ่โต เมื่อขยับตัวแต่ละครั้งแผ่นดินจะสั่นสะเทือน บนหัวมีหงอนที่คลางนั้นมีเครามีพระวรกายสีขาวส่องประกายเรืองรองป้องของพระนภีพระเศียรนั้นเป็นสีทองแผ่เศียรได้มากถึงพันเศียรขณะที่พญานาคอื่นสามารถแผ่เศียรได้ไม่เกิน9เศียรซึ่งถือว่าเป็นต้นตระกูลของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ของนาคทั้งปวง มีอำนาจบารมีและอิทธิฤทธิ์มากมายจนไม่มีพญานาคองค์ใดเทียบได้สามารถพ่นไฟประลัยกัลป์ล้างโลกได้เลย ในคัมภีร์ปุราณะของอินเดียได้กล่าวไว้ว่าท่านเป็นหนึ่งในปฐมชีวิตของการสร้างจักรวาลแม่เบี้ยของท่านนั้นเป็นที่อยู่ของดวงดาวทั้งหลายในจักรวาล เวลาคลายตัวจะดำเนินไปข้างหน้า ฟ้าดินจะสั่นสะเทือนก่อให้เกิดจักรวาลใหม่ขึ้นและเมื่อครั้งใดที่ท่านหดตัวจักรวาลนั้นๆก็จะถือการสิ้นสุดได้เช่นกันตามตำนานกล่าวไว้ว่าท่านเคยอวตารลงมาในโลกมนุษย์2ครั้งครั้งหนึ่งตามมหากาพย์รามเกียรติ์ที่พระนารายณ์ทรงอวตารมาเป็นพระรามนั้นพญาอนันตนาคราชได้อวตารมาเป็นพระลักษณ์พระอนุชาคู่ใจช่วยพระรามทำสงครามต่อสู้กับทศกัณฐ์เช่นกัน และอีกครั้งตามมหากาพย์มหาภารตะเมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระกฤษณะนั้นพญาอนันตนาคราชได้อวตารมาเป็นพระพลรามและเชษฐาของพระกฤษณะเช่นกัน พญาอนันตนาคราชนั้นจะมีมเหสีคู่บารมีก็คือพญานาคินีอุสาวอนันตวดี ซึ่งเป็นพญานาคินีประจำองค์แม่รัศมี พระมเหสีขององค์นารายณ์มหาเทพเป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์มีพระนภีและพระเศียรเป็นสีทอง 2 พญามุจลินนาคราชพญามุจลินนาคราชนั้นเป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์เป็นตระกูลสีทองซึ่งเป็นพญานาคราชชั้นสูงที่มีพลังอำนาจและอิทธิฤทธิ์เหนือกว่าพญานาคในตระกูลอื่นๆเช่นกัน พญานาคมุจลินนั้นจะถือกำเนิดแบบโอปปาติกะและมีรูปพรรณสันฐานใหญ่โตมีพระเศียรป้องพระนาภีและเกล็ดเป็นสีทองสามารถแผ่เศียรได้ถึง7เศียรแล้วมีอายุเป็นพันปีพระองค์นั้นเป็นพญานาคที่รักความสงบยังเริ่มสายศรัทธาในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาทำให้พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อมุ่งจะละทางโลกทรงถือครองพรหมจรรย์บำเพ็ญพรตทรงหลุดพ้นภูมินาคะเดรัจฉานจุติเป็นเทพนาคราชชั้นพรหมไม่มีชายาด้วยบารมีที่สูงส่งและมุ่งเข้าฌานสมาธิบำเพ็ญตบะอย่างสม่ำเสมอนี้ทำให้พระองค์ทรงครอบครองมณีนาคาไว้ถึง7ดวงแล้วสามารถควบคุมฟ้าฝนได้ดังฤทัย ด้วยอำนาจบารมีที่สูงส่งนี้ส่งผลให้พระองค์มีพระเนตรสีฟ้าและมีฤทธิ์มาก สามารถสะกดศัตรูใดๆด้วยมนตราพญานาคเพียงแค่เพ่งมองอีกทั้งพระองค์สามารถจำแลงแปลงกายเป็นอะไรก็ได้พญานาคมุจลินนั้นจะเป็นพญานาคที่ปกครองนครบาดาลถึง3แห่งได้แก่รัตนบาดาลและสุวรรณบาดาลแล้วพระองค์ยังมีพิษที่รุนแรงใครที่โดนพิษของพระองค์จะมีร่างสลายไปในพริบตาและไม่เกรงกลัวแม้กระทั่งมนต์อลัมพายซึ่งเป็นมนตราของพญาครุฑที่ใช้ปราบพญานาคอีกด้วย ครั้งหนึ่งเมื่อสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมแล้วพระองค์ได้เสด็จไปยังสถานที่7แห่งเพื่อเสวยวิมุตติสุขทรงพักผ่อนหลังจากที่ตรัสรู้ถึง49วันณสถานที่7แห่งเป็นความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นจากกิเลสเรื่องเศร้าหมองใดๆมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ไปประทับนั่งขัดสมาธิใต้ร่มไม้จิกอันมีนามว่ามุจรินใกล้แม่น้ำเนรัญชราในป่าหิมพานต์อันตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แห่งไม้มหาโพธิ์ทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่แห่งนั้นถึง7วัน แต่ในกาลนั้นเกิดฟ้าฝนคะนองตลอดทั้ง7วันปรากฏว่ามีพญานาคนามว่ามุจรินนาคราชมีอำนาจและอิทธิฤทธิ์มากอยู่ที่สะโบกขรณีใกล้ต้นมุจรินนั้นได้พบเห็นพระองค์แล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธาได้ถวายอารักขาโดยขนดขดกายโอบรอบพระองค์ไว้7รอบและแผ่พังพานเพื่อปกป้องบนพระเศียรไม่ให้ฝนและลมต้องพระวรกายพระผู้มีพระภาคเจ้ารวมทั้งเหลือบยุงและสัตว์น้อยใหญ่จึงเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปกสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ครั้นเมื่อฝนหยุดแล้วพญามุจลินนาคราชจึงคลายขนดและจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์หนุ่มรูปงามถวายนมัสการณเบื้องพระพักตร์พระองค์จึงทรงเปล่งพระอุทานว่าความสงัดเป็นสุขของบุคคลผู้สันโดษผู้มีธรรมปรากฏแล้วผู้เห็นอยู่ความไม่เบียดเบียนคือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขในโลก วิธีบูชาองค์พญานาคแล้วจะใช้เครื่องสักการะในวันธรรมดากับวันพระ วันธรรมดาจะมีเทียน2เล่มธูป5ดอก7ดอกหรือ9ดอก น้ำดื่มสะอาดในแก้วใส ส่วนในวันพระก็จะมีเทียน2เล่มธูป5ดอก7ดอก9ดอก แล้วมีผลไม้3อย่าง5อย่าง7อย่างหรือ9อย่างอาทิเช่นมะพร้าวหมากพลูดอกไม้จะเป็นดอกบัวดอกมะลิดอกพุดดอกกุหลาบขาวนะคะน้ำดื่มต้องเป็นน้ำสะอาดในแก้วใสเท่านั้น ในคลิปวิดีโอนี้ท่านใดที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในปู่มุจลินนาคราช ขอให้ท่องคาถาของปู่มุจลินนาคราชดังต่อไปนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนาดิตังพยามะนาคายะมุจรินนาคา สาธุโนพันเตยะมะยะมะ บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วที่อยู่ที่อาศัยอยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใด จังหวัดใด ขอพรใด แล้วพูดให้ละเอียด หากพรใดสิ่งใดประการใดที่ท่านขอต่อองค์ปู่มุจลินนาคราชนั้นเต็มไปด้วยคุณธรรมจริยธรรมและถูกต้องทำนองครองธรรม ก็ขอให้พรนั้นสิ่งนั้นประการนั้นจงสมความมุ่งมั่นปรารถนา คลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามอยู่ในรายการด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเรื่องราวเกี่ยวกับองค์กษัตริย์นาคาผู้ปกครองบาดาล9พระองค์นั้นแอดมินผู้จะทำรายการได้เคยจัดไว้แล้วในช่อง YouTube วันใหม่อภิมหารวย แต่ว่าเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับองค์กษัตริย์นาคา9พระองค์เท่านั้น แต่ว่าไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมอาทิเช่น เรื่องของวิธีการจัดทำเครื่องสักการะบูชาแล้วก็คาถาที่เป็นคาถาบูชาองค์พญามุจลินนาคราช และก็มีคาถาบูชาองค์พญานาคองค์อื่นๆจะทำในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ขออนุญาตพูดถึงองค์กษัตริย์นาคาเพียง2พระองค์ก็คือองค์กษัตริย์องค์1องค์2ส่วนองค์ต่อๆไปท่านใดที่มีความสนใจก็ขอเรียนเชิญติดตามในคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปกราบขอบพระคุณ FC ใหม่และก็ FC เก่าด้วยนะคะที่ไม่ทอดทิ้งในช่องของวันใหม่อภิมหารวย รวมทั้งวันใหม่สตูดิโอไว้ด้วยประมาณสัก 3-4 เดือนข้างหน้าแอดมินคาดว่าสุขภาพจะแข็งแรงมากขึ้นก็จะมีโอกาสจะทำในช่อง YouTube วันใหม่อภิมหารวย ซึ่งจะเป็นในเรื่องของตัวเลขที่แนะนำท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในการติดตามในช่องนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าช่อง YouTube ของเรานั้นได้จัดทำไว้2ช่องก็คือช่องวันใหม่อภิมหารวยและช่องวันใหม่สตูดิโอซึ่งได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆ แต่บางคลิปได้พัฒนาต่อยอดมาจากช่องเดิม ซึ่งขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่มีความสนใจก็เข้าไปติดตามรับฟังรับชมในช่องเดิมและช่องใหม่ของแอดมินได้ด้วยนะคะ หากมีข้อขาดตกบกพร่องประการใดแอดมินผู้จัดทำรายการต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนเลื่อนคลิปไปที่อื่นท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามขอได้โปรดกดติดตามให้กับแอดด้วยกราบขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่อภิมหารวยและวันใหม่สตูดิโอนะคะ สวัสดีค่ะ